ครับสวัสดีครับผม อยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับมื้อนี้ ตีสองกว่ากับตีสามแล้วครับอยู่หน้าประตูทางเข้าหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับ วัดบ้านโพนปลัดครับตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอไพรบึงศรีสะเกษครับนี่ ตอนนี้ช่วงตีสามกำลังเตยลำเรื่องครับ บรรยากาศลานข้างนอกนะครับนี่ คนกำลัง ร้านค้าก็ยังเหลือหลายครับบ่ทันได้เก็บไง นี่ครับเหลือหลายร้านอยู่ครับนี่ ไปเก็บก่อนก็มี เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งหน้าฮ้านหมอลำครับ โอ้ คนก็เหลือหลายเติบอยู่เลยครับนี่ โอ้ระเบียบวาทะศิลป์ครับนี่ โอ้บรรยากาศดีครับนี่เดี๋ยวแก๊งนี้เต้นอยู่ทั้งทางครับ อาจจะบังรถมิกแน่ครับนี่ คนหลายดีครับนี่ บรรยากาศครับนี่ช่วงรับเรื่องครับบ่รู้ว่ารับเรื่องใดแต่ว่าคนก็หลายครับตีสาม
คอยอายเป็นทีมาจะใจน้องน้องเป็นส่วนของเขาใช่ชมนา มามาละบอกมาอีหลีน้องรอน้องรอเด้อพี่หัวใจเต้น
เนี่ยบรรยากาศ
ตุบตับตุบตับใจเต้น
ฟ้อนม่วนม่วน
ตุบตับตุบตับ ตีสามว่า
แถวศรีสะเกษก็ม่วนนะ
หวานว่า
โอ้ครับบรรยากาศคึกคักครับม่วนซื่นโฮแซวครับสมกับเป็นบุญบ้านอีหลีฮะนี่
ทิ้งอายลืม จะไล่ลืม จะไล่ลืมเด้อมันก็เดาต้นเก่ามัดยามไอพอลังเมายังสีมีใจคือเต่ามาหาผู้สาวผู้สาวผู้สาวมาหาผู้สาวผู้สาวบึงกา
เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยเต้นเบิดครับนี่
เอาเด้อเสียงน้ำตาตั้งใจดมหัวใจละดาเดือเสียงน้ำตาตั้งใจดมหัวใจละดาเดือคืนกันเก่าได้ลืมน้องบ่น้อง
อ้าว สังเกตเบิ่งครับว่าไอ้ ไฟคณะหายครับนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่ครับมื้อนี้
ตักตะกอ ตักตาตักตะกอน้องตะกะ
คณะระเบียบวาทะศิลป์ครับสงสัยป้ายมันเสีย
สายลมหา เส้นสะอาดเส้นสะอาดคิดพอได้เคยบอกเคยหมายเคยอ่อนเคยอ่ออ่อละอ้ออ้ออ้อยเที่ยวต่อยแต่
อย่างนี้เป็นครับ
ปล่อยให้รักพังสิ้นหวังอีหลีบ่อาย
อาจจะมืดได้จักหน่อยครับว่าอยู่ไกล
มา ให้รักได้หำหอนะ
แต่ว่าบรรยากาศก็คึกคักดีครับนี่ตีสามคนยังเต็มอาญะอยู่
ออต่อต่อกลับขึ้นมาสาครได้ยินคำ
บรรยากาศ
ของน้อง บ่น้อง ต่อที่ตั้งไปเพื่อหากเลยดอกจุกกะลาอยู่แพ้กับผู้จริงใจน้องยังไว้ไปโอ้ยมาของน้องเห็นแต่หน้าตา แต่ได้ละคืนมาคืนมาบอกเป็นสัญญาคนตา
เดี๋ยวพ่อย่างไปทั้งพี่ครับ
ให้ฟ้าไปได้ให้ฟ้าไปได้เจ้ายังไม่ต้องแต่งสีลมพัด
หมอลำเตยครับโอ้
ติดติดอะไรติดติดอะไรติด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 หัวใจติดเจ้าแม่ฮักของกันตะละละพังลูกเดียวไอ้บ้านเฮาให้ฮักสถานขึ้นหินสามบ้านเดิม หินสามบ้าน
เป็นหินสามวานครับ
เถอะเด้อ
เดี๋ยวบรรยากาศครับเดี๋ยวนั่งเบิ่งศาสตร์นี่ นั่งศาสตร์วัดนี่ครับนี่ บรรยากาศ
แก้วบองกับข้าวต้ม โอ้เดี๋ยวประกาศให้เพื่อนก่อน
บ่รู้ว่า ลำเรื่องหยังครับในมื้อนี้
อนุโมทนาบุญน้ำพีน้ำนองวังหันลูกหลานหมอลำระเบียบวาทศิลป์ออกไปบัวบุญพี่น้องมอบฮอดหมองฮอดบอน
อ่าฟังไว้เด้อครับเด้อ ยอดอาจสิออกเลขก่อนนี้ก็ได้นะครับนี่
ได้ยอดทั้งหมด
ยอดแค่หน้าเวที
หนึ่งหมื่น ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาท หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทจ้า
หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับโอ้
ถูก เงินจำนวนนี้มอบให้กับทางวัดเบอร์สุบาทสุสตางค์ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์บริหารค่ายางค่าเดินแต่ว่าเมื่ออื่นเศร้านี่สามแสนสองใจเต็มเต็มดี
ได้แล้วเอ้ยใจแล้ว
หัวใจหลักสีเอาข้างล่ำต่ออนุโมทนาสาธุน้ำพี่น้องเด้อ
จ้า เป็นยิ่งนี้อูเต็มที่ยากทุกอย่า
น่าจะมีฝนแล้วครับเพราะว่าเอ่อทีมงานหมอลำมันกางเต็นท์รัดทาแล้วครับเนี่ย
ง ยากยุ่งยังลังหน้ากะท้อกัน ยากยังนั่นกฎระเบียบประเพณีแนวสติของเฮาบ่อาจเป็นไปได้
เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับช่วงลำเรื่อง
อุหัวใจยิ่งนี
บ่รู้ว่าฉากหยังนะครับ
้มันเต็มที่บ่อยากสู้ หาลังเถื่อลืมตัวหากสติบ่ระลึกขึ้นได้ไผ สิต้องเล่นถึง อีกอันหนึ่งแนวคนเฒ่า
ช่วงนี้คนร้องทางนี้ครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อพี่น้อง
โบราณเฮาเพิ่นบอกลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้
ให้เก้าโอดเก้าเหียนยามสิได้ตอนคำ
อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเลาะเบิ่งใหม่ว่าไปบ้านใดบุญบ้านใด นำเสนออ่าเรื่องราวนะครับแล้วก็
ยามเดือนนำบ่ไง
เก็บภาพบรรยากาศของบ้านบ้านนั้นมาให้เบิ่งครับตามประเพณีแต่ละหมู่บ้านบ่คือกันนะครับ
แจ้ง แงเงา ยามเขาบอ น
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
กินมะลิดอกสอนรุมได้แต่ห้าบา
นะครับนางเอกสาวประจำทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับสวัสดีครับ
ท แน่กินการบานตั้งแต่ฤดูกาล บานกะบาน